แทบอ้วก สาวซื้อปลาดุกย่าง หยิกกินรู้สึกเน่าๆ แกะดูเจอหนอนยั้วเยี้ยเต็มพุงปลาเฟซบุ๊กแฟนเพจชื่อดัง เจ๊มอยวีพัส ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความ หลังจากหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งอยู่จังหวัดอ่างทอง ซื้อปลาดุกย่างมากิน ในตอนที่ลองกินครั้งแรกรู้สึกว่าปลาเน่า จึงลองแกะดูก็พบภาพสุดขนลุก เมื่อมีหนอนไต่ยั้วเยี้ยเต็มพุงปลาตัวดังกล่าว โดยเพจเจ๊มอยวีพัสระบุว่า เจออย่างนี้ก็ไม่ไหว รักษาความสะอาดสักนิด อย่าเอาของที่ไม่หมดมาขายต่อ เพื่อหวังลดต้นทุน แต่ผู้บริโภคต้องมารับกรรม ซื้อปลาดุกย่างมา หยิกกินรู้สึกเน่าๆ พอแกะดูเท่านั้นแหละ เราบอกไป นางก็เก็บร้านกลับบ้านเลย คงเน่าทั้งถาด